Hello, good afternoon, student in Prathom 5. Welcome to English class. สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้คาบบ่ายเรามาพบกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ English with Kru Nur สำหรับวิชาภาษาอังกฤษในวันนี้ เราจะเรียนกันในเรื่อง Weather and Seasons. Weather and Seasons. Weather คำว่า weather แปลว่าสภาพอากาศ ส่วนคำว่า seasons seasons แปลว่าฤดูกาลเอาเดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศและฤดูกาลกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นเรามาดูสองคำนี้กันก่อนนะคะคำว่า weather และคำว่า seasons คำว่า weather แปลว่า สภาพอากาศ จะเป็นสภาพอากาศของแต่ละวัน ว่ามีสภาพอากาศเป็นอย่างไร ส่วนคำว่า seasons seasons แปลว่า ฤดูกาล ฤดูกาลก็จะเป็นสภาพอากาศโดยรวมของช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งนะคะเรามาดูกันนะคะว่า สภาพอากาศและฤดูกาลจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษอะไรบ้าง ค่ะก่อนอื่นเรามาดู seasons หรือฤดูกาลกันก่อนนะคะฤดูกาลมีทั้งหมด 4 ฤดูกาลนักเรียนดูคำแรกเลยนะคะคำว่า spring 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 แปลว่า ฤดูใบไม้ผลิคำที่สอง winter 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 ฤดูหนาว ฤดูที่สาม summer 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 ฤดูร้อน และฤดูที่สี่ autumn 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 ฤดูใบไม้ร่วงอ้าวสี่ฤดูนี้เป็นฤดูกาลของประเทศฝั่งตะวันตกนะคะต่อไปเรามาดูฤดูกาลของประเทศไทยกันนะคะ Seasons in Thailand มีทั้งหมด 3 ฤดูด้วยกัน ก็คือ ฤดูแรกก็คือ hot season hot season Hot season ฤดูร้อน ฤดูที่สอง Rainy season rainy season rainy season ฤดูฝน และฤดูที่สามก็คือ cold season cold season cold season หรือว่าฤดูหนาว ค่ะ ต่อไปเรามาดู weathers weathers หรือสภาพอากาศกันนะคะอ้าวคำศัพท์คำแรกเลยนะคะคำว่า sunny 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 แปลว่ามีแดดจ้า คำที่สอง windy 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 แปลว่ามีลมพัด คำที่สาม hot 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 แปลว่า ร้อน คำที่สี่ stormy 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 แปลว่า มีพายุ คำที่ห้า rainy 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 แปลว่า มีฝนตก คำที่หก snowy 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 แปลว่า มีหิมะ คำที่เจ็ด warm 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 แปลว่า อบอุ่น คำที่แปด foggy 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 แปลว่า มีหมอก คำที่เก้า cloudy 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 แปลว่า มีเมฆมาก และคำสุดท้ายคำที่10 cold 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 แปลว่า หนาว ต่อไปเรามาดู adverb of frequency กันนะคะ adverb of frequency ก็คือคำที่เราใช้บอกความถี่นั่นเองนักเรียนดูที่คำแรก always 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 แปลว่าเป็นประจำทุกวันคำนี้ก็คือ 100%คำที่สอง usually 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 ก็คือเป็นปกติ 80%คำต่อไป often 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 ก็คือบ่อยๆ ก็คือ 40% คำต่อไปนะคะ Sometimes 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 แปลว่าเป็นบางครั้งก็คือ 40% คำต่อไป seldom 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 ก็คือไม่ค่อยจะทำก็คือ 20% และสุดท้าย never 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 แปลว่าไม่เคยทำก็คือ 0% ต่อไปเรามาดู conversation หรือบทสนทนาถามตอบเกี่ยวกับสภาพอากาศกันนะคะเอานักเรียนดูบทสนทนานี้นะคะ เขาบอกว่า What's the weather like in แล้วก็ใส่ฤดูกาลไปข้างหลัง ก็คือถามว่าในฤดูกาลเนี่ยสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร ค่ะเวลาตอบเราก็ตอบ it's แล้วเราก็ใส่สภาพอากาศลงไปว่าสภาพอากาศของฤดูกาลที่เขาถามเนี่ยเป็นอย่างไร ส่วนคำถามด้านล่างถามว่า Do you like แล้วก็ใส่ฤดูกาล Do you like เป็นการถามว่าเธอชอบจุดๆๆไหมในที่นี้ก็คือถามว่าเธอชอบฤดูนี้ไหมอ้าวเวลาตอบก็มีคำตอบสองคำตอบก็คือ Yes I do ก็คือชอบ หรือ No I don't ก็คือไม่ชอบ เอาเรามาดูตัวอย่างบทสนทนากันนะคะนักเรียนดูข้างบนเขาถามว่า What's the weather like in rainy season? What's the weather like in rainy season? Rainy season ก็คือฤดูฝนใช่ไหมคะเขาถามว่าสภาพอากาศของฤดูฝนเป็นอย่างไรอ้าวดูทางขวามือเขาตอบว่า It's cold. It's cold. เขาบอกว่าอากาศเป็นยังไงคะ Cold ก็คือหนาวใช่ไหมคะเขาบอกว่าฤดูฝนเนี่ยอากาศหนาวต่อไปข้างล่างเขาก็ถามต่อนะคะว่า Do you like rainy season? Do you like rainy season? เธอชอบฤดูฝนหรือไม่อ้าวข้างล่างขวามือเขาตอบว่าอะไรคะ No, I don't. No, I don't ก็คือชอบหรือไม่ชอบคะไม่ชอบนั่นเอง ค่ะ ต่อไปก็ถึงเวลา practice หรือเวลาฝึกฝนของเราแล้วนะคะให้นักเรียนเอาใบงานขึ้นมา เปิดไปหน้าที่ 3 ใบงานที่ 1 เรื่อง Weather and Seasons ค่ะในใบงานนี้นะคะคำสั่งก็คือให้นักเรียนดูตารางสภาพอากาศ และเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้อง ในตารางนี้นะคะ ทางซ้ายมือจะเป็น seasons seasons ก็คือฤดูกาลอาจจะมี summer rainy season แล้วก็ winter มีอยู่ 3 ฤดูด้วยกัน ส่วนข้างบนอาจจะเป็น weather weather ก็คือสภาพอากาศมีสภาพอากาศอะไรบ้าง มี sunny ก็คือแดดจ้า rainy มีฝน cloudy มีเมฆมาก cold เย็น และ warm ก็คืออบอุ่นและในตารางก็จะเป็น adverb of frequency ก็คือความถี่นั่นเองในตารางนี้เขาจะบอกว่าในฤดูกาลนี้อาจจะมีสภาพอากาศนี้บ่อยแค่ไหน สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือข้างล่างนะคะ ให้นักเรียนดูจากตารางนะคะ แล้วเอา adverb of frequency เนี่ยคำที่บอกความถี่เนี่ยเอามาใส่นะคะ โดยในแต่ละข้อนี้นะคะก็จะมีสภาพอากาศและฤดูกาลเอาไว้ แล้วนักเรียนก็ดูนะคะว่าสภาพอากาศแบบนี้ในฤดูกาลแบบนี้มีความถี่มากน้อยแค่ไหน นักเรียนก็เอา adverb of frequency ในตารางเอามาใส่ลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ค่ะสำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ See you again tomorrow. Goodbye.